ไปดูบรรยากาศที่ท่าเทียบเรือประมงสงขลากันบ้างนะคะ โดยวันนี้ค่ะบริเวณท่าเทียบเรือประมงสงขลานะคะ พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็แพปลาที่รับซื้อปลากันเนี่ยนะคะ ก็จะหยุดวันฮารีรายอ สองวันด้วยกันค่ะ รวมไปถึงตลาดรับซื้อสินค้าสัตว์น้ำในประเทศมาเลเซียและก็สิงคโปร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
มีการปิดตลาดวันฮารีรายอเช่นกันก็คือวันที่ หก แล้วก็ เจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ จะเปิดตลาดอีกทีก็คือวันที่ แปด กรกฎาคมตามปกตินะคะ เนื่องจากวันนี้ค่ะเรือที่จอดเรือเข้าจอดเทียบท่าทั้งหมดเลยทำให้ท่าเทียบเรือที่ใช้ขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำว่างค่ะ
ค่ะ
ไม่มีเรือเข้ามาจอดขนถ่ายนะคะ คนงานแพปลาค่ะจึงใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการนำเบ็ดมาตกปลานะคะ หรือว่ามาทอดแหจับปลากระบอกกันบริเวณท่าเทียบเรือประมง เพื่อนำไปประกอบอาหารมื้อเย็นค่ะ เป็นการเรียกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะที่บริเวณท่าโม่น้ำแข็งนะคะ ก็จะมีเรือประมงหลายลำทยอยมาจอดเพื่อจะลงน้ำแข็งในวันนี้ค่ะ เพื่อเตรียมตัวที่จะออกไปทำการประมงตามปกติในช่วงเย็น เนื่องจากว่าเจ้าของเรือประมงเนี่ยเป็นชาวไทยพุทธ แล้วก็ไม่มีลูกเรือที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ จึงทำการออกเรือประมงตามปกติ แล้วก็จะกลับเข้าฝั่งหลังจากผ่านพ้นวันฮารีรายอไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของแรงงานต่างด้าวเพื่อเพราะว่าเวลาเรือประมงเนี่ยนะคะ จอดที่ท่าอาจจะทำให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยหลบหนีไปอยู่กับเรือลำอื่นค่ะ เหมือนเช่นปัญหาที่เรือประมงหลายๆลำเนี่ยกำลังประสบอยู่ในตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนเรือประมงบางลำค่ะ เจ้าของเรือเนี่ยมีห้องเย็นแพปลาแล้วก็มีเรือเป็นของตนเอง ก็สามารถนำเรือเข้ามาจอดเพื่อขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำแล้วก็รอขายในช่วงวันที่ แปด กรกฎาคมที่เป็นการเปิดตลาดขายสินค้าสัตว์น้ำได้ตามปกติค่ะ